ทำจากไม้ไผ่ ที่มีข้อยาวนะครับถ้ามันสั่นเขาก็ต่อนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปอัปเดตให้ดูทางช่องแอปแดงช่อง YouTube หมอผีนะครับ ประมาณจะครึ่งชั่วโมงนี่แหละ ตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการตัดต่อแต่ว่านี่ก็เป็นโมเดล เรือยาวแบบไม้ดีดหนังยางหนึ่งเดียวในจังหวัดหนองคายต้องของช่างเอหมอผี หัวก็จะ เป็นกำลวดกำมะหยี่ผ้าก็จะเป็นผ้าเจ็ดสีแบบนี้นะครับ ส่วนด้านท้ายก็จะเป็นไม้ ตะเกียบคู่ ก็จะมีหางเสือท้ายตัดนะครับของช่างเอจะเป็นเรือท้ายตัด หนังยางจำนวน6เส้นนะครับตอนนี้ใส่ยางวงใหญ่ใครที่สั่งเดี๋ยวจะแถมยางวงใหญ่ให้ด้วยนะครับแล้วก็แถมดินน้ำมัน แถมไม้พายลำละ2ใบนะครับติดไปด้วย นะครับสำหรับใครที่ฝากกดติดตามทางช่อง YouTube ทางช่อง TikTok แล้วก็ทาง